พ่อแม่ของเด็กคนที่โดนทำร้ายก็เอาเรื่องเนี่ยไปฟ้องกับพระราชา นะครับคือพระเจ้าอโศกมหาราช ท่านก็ถือว่าพฤติการของหญิงคณิกาหญิงงามเมืองคนนี้ชั่วร้ายมาก ท่านก็ลงโทษถึงกับตัดมือตัดเท้าตัดจมูกตัดหูเลย นะครับเพื่อให้ตายนะครับเพื่อ ให้ลงโทษเพื่อให้แร้งกากินนะครับ พระอุปคุตเนี่ย ทราบข่าว ก็ไปหาหญิงคณิกาคนนี้หญิงคณิกานี่ก็ ร่างกายไม่ไหวแล้ว เลือดออกโทรมกายแล้วตัดมือตัดเท้านี่มันหนักนะครับก็บอกว่าตอนเรารูปโฉมงามสะพรั่งทำไมท่านไม่มา ทำไมท่านมาในยามที่เรา ไม่เหลือความสวยงามอะไรแล้ว เรา เรียกว่าเราจะ สิ้นชีวิตแล้วนะครับจะสิ้นชีวิตแล้ว พระพุทธบอกว่าเรามาเพื่อ มาปรงสังเวชให้กับเธอยามเธอ มีความสวยงดงามเป็นที่ต้องการของชายทั้งเมืองทั้งชมพูทวีป นะอันนั้นเป็นสิ่งหลอกลวงแต่ที่อยู่สิ่งที่อยู่ในร่างกายของเธอจริงๆเนี่ยคือจิตวิญญาณ และความสวยงาม ในร่างกายเธอต่างหากหญิงคณิกาได้ฟังก็เกิดปลื้มปิติและก็ปรงนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับแต่ก็สำเร็จธรรมขั้นต้นนะครับได้ไปเกิดเป็น นางฟ้านางธิดานะครับ ต่อมาพระอุปคุตเนี่ยก็มาต้องบวชตามคำที่พ่อเนี่ยเคยให้คำมั่นสัญญากับพระภิกษุเขาไว้นะครับพระอรหันต์ที่มาเทศโปรดมาขอเขาไว้นะครับ พอบวชแล้วเนี่ยปรากฏว่าท่านเนี่ย ถือสันโดษนะครับถือสันโดษก็ เรียกว่าไปจำวัดอะเนรมิตครอบแก้วบัลลังก์แก้วอยู่ในสะดือทะเลเลยนะครับสะดือมหาสมุทรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ฉันอาหารร่างกายท่านก็เลยผายผอมนะครับแต่ว่าท่านจะ ขึ้นมาบิณฑบาตเนี่ย เป็นวันพุธตรงกับวันพุธวันพระ15ค่ำกลางเดือนอย่างเงี้ยนะครับ จะปลอมแปลงกายมาเป็นสามเณรน้อย มาโปรด กลางคืนนะครับไม่ใช่กลางวันนะครับมาบิณฑบาตนะครับเพื่อให้กายหยาบท่านเนี่ยดำรงอยู่ได้นะครับเขาก็เลยทางประเพณีทางเหนือทางอีสานเลยมีประเพณีใส่บาตรกลางคืนคนบอกคนทางอีสานเนี่ยทำไมใส่บาตรกลางคืนคือเขาคิดถึงพระอุปคุตไง ซึ่งเป็นพระอรหันตสาวกของสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีอิทธิฤทธิ์มากที่สุดนะครับตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปเนี่ย ไม่มีใครที่จะมีฤทธิ์เท่าพระอุปคุตนะครับ อันนี้พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยท่านศรัทธาในพระพุทธศาสนามากท่านก็สร้างเจดีย์ขึ้นมา 84,000 เจดีย์ 84,000 ครับที่เราเรียกกัน 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับแต่พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยสร้างเจดีย์ขึ้นมาเนี่ย 84,000 เจดีย์นะครับ เป็นบุญใหญ่เลยทั้งชมพูทวีปเพื่อที่จะ สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็กำหนดให้มีพิธีสมโภช7 ปี 7 เดือน 7 วัน สมโภชใหญ่เลยนะครับ เพื่อให้คนทั้งชมพูทวีปเนี่ย ตื่นตัวศรัทธาพระพุทธศาสนาศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีการประชุมหมู่สงฆ์ทั้งหมดเลยนะครับสมัยก่อนก็เรียกว่าประชุมหมู่สงฆ์ทั้งชมพูทวีปนะครับ ปรากฏว่า ในงานพิธีเนี่ย จะมี พญามารเนี่ยเป็น คู่ปรับของพระพุทธเจ้าตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า ยังไม่สำเร็จ เป็นพระอรหันต์นะครับพอพระพุทธเจ้าจะสำเร็จเนี่ย ไอ้พญามารนี่ก็กว้างจักกว้างหอกกว้างแหลนมาใส่แต่ว่าแพ้พระพุทธเจ้าครับสมัยนั้นนะครับ ก็ กลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ไปโรยให้พระพุทธเจ้านะครับไอ้พญามารเนี่ยนะครับ พระสุลักษวดีมารเนี่ยนะครับ ไอ้นี่เป็นเทวดานะครับพญามารเนี่ยเป็นเทวดานะครับ แต่ว่าอิจฉาพระพุทธเจ้าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า พอพระเจ้าตายไปปรินิพพานไป200 ปี พอพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างเจดีย์ขึ้น 84,000 เจดีย์เพื่อ จะบูชาพระเจ้า เสือกอิจฉาเข้ามาอีกแล้วพญามารนะครับก็จะมาทำลายพิธี หมู่สงฆ์นี่เขาก็รู้นะครับหมู่สงฆ์นี่ก็รู้ ว่าเอ๊ะจะทำยังไง ถึงจะ แก้ไขเหตุการณ์นี้ได้ ก็ปรากฏว่า ระหว่างหมู่สงฆ์มาชุมนุมกันอะไรกันเนี่ยนะเพื่อจะทำบุญใหญ่ฉลองเจดีย์เนี่ย ก็มีเณรสามเณรน้อยเนี่ยองค์หนึ่ง มาร่วมพิธีนี้ด้วยนะครับ แล้วพญานาคเนี่ย ได้ข่าว ว่าจะมีงาน พิธี ฉลองเจดีย์ 84,000 เจดีย์พญานาคท่านก็ขึ้นมาด้วย มาร่วมทำบุญด้วย ปรากฏว่าไอ้พญาครุฑเนี่ยมันเห็นพญานาค มันก็ จะจับพญานาคกินเป็นอาหารนาคก็มุดแผ่นดินหนีไม่ทันแล้วนะครับ ก็เลย เลื้อยหนีไปในหมู่สงฆ์ว่าขอให้หมู่สงฆ์เนี่ยช่วยด้วยนะครับขอให้หมู่สงฆ์ช่วยด้วย หมู่สงฆ์ก็บอกโอ๊ยอาตมาไม่มีฤทธิ์ขนาดที่จะไปห้ามพญาครุฑได้หรอกนะ พญานาคก็เลื้อยไปอยู่ที่ วางขาของเณรน้อยเนี่ยขอให้เณรน้อยช่วย เณรน้อยก็ทำเป็นเฉยว่า ฉันเป็นแค่เณรเองจะไปช่วยอะไรได้นะครับ แต่ผลที่สุดเณรก็ต้องช่วยนะครับพอพญาครุฑบินโฉบมา เณรก็เลย บันดาลอิทธิฤทธิ์ เป็นลมพัดปลิวพญาครุฑปลิวกระเด็นไปเหมือนแมงหวี่ตัวหนึ่งเลยนะครับหมู่สงฆ์ก็โอ้ย อนุโมทนาบุญกับสามเณรมากว่าท่านเก่งมากเลยเณรน้อยเก่งมากเก่งกว่าพระสงฆ์ระดับใหญ่ๆอีกนะครับ ขอให้ ท่านช่วยปกป้อง งานฉลองเจดีย์ 84,000 เจดีย์นี้ด้วยเถอะ เณรบอกอาตมาเป็นแค่เณร หมู่สงฆ์ก็จะลงโทษเณรครับบอกว่าท่านเนี่ยช่วยได้แล้วก็ไม่ช่วยทำอ้ำอึ้งเล่นเอาหมู่สงฆ์ตกใจหมด ก็ลงทัณฑกรรมนะครับเรียกว่าลงโทษเณรนะครับ ว่าเณรเนี่ยจะต้องเป็นคนช่วย ปกป้องพญามารที่จะมาทำลายพิธีฉลองมหาเจดีย์ เณรบอก อาตมาเป็นแค่เณรน้อยทำไม่ได้หรอกแต่ว่าเณรเนี่ยท่านมีญาณบัตรญาณสมาบัติท่านทราบว่ามีพระสงฆ์อยู่องค์หนึ่ง เก่งมากเก่งที่สุดในชมพูทวีป หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไป200 ปีเนี่ยก็เกิดพระสงฆ์องค์นี้ขึ้น ชื่อว่าพระอุปคุต พระอุปคุตเนี่ย จำวัดอยู่ที่ กลางสะดือทะเล เนรมิต ครอบแก้ว อยู่ท่านไม่ขึ้นมาหรอก หมู่สงฆ์ก็เลยให้พระอรหันต์ รูปอื่นที่พอมีอิทธิฤทธิ์เนี่ยลงไปนิมนต์พระอุปคุต ว่าให้ท่านช่วยขึ้นมา ปราบพญามารหน่อย พระอุปคุตก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วก็หมู่สงฆ์ก็ขอว่าให้พระอุปคุตเนี่ยช่วยป้องกันพญามารหน่อยพระสุรสวดีมารเนี่ยนะครับ ถึงเวลา งานฉลอง ให้พระสุรสวดีมารนี้ก็ลงมาจากสวรรค์ชั้น6นะครับ ลงมา เพื่อจะทำลายพิธี แต่พระเจ้าอโศกมหาราชเห็นพระอุปคุตแล้วท่านผอมนะร่างกายท่านผอมผอมแห้งแรงน้อยเหลือแต่กระดูก พอวันรุ่งขึ้นพระอุปคุตที่จะบิณฑบาต พระเจ้าอโศกมหาราชก็อยากจะลองว่ามันท่านจะไหวหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยให้ทหารเนี่ยปล่อยช้างตกมันเลยพญาช้างตกมันมาเลยนะครับให้วิ่งมาวิ่งฝ่ามาขณะที่พระอุปคุตกำลังบิณฑบาตพระอุปคุตรู้แล้วว่าพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยอยากจะลองวิชาท่าน ท่านก็อธิษฐานจิตนะครับ ช้าง เสกช้าง นิ่งเป็นหินไปเลย พระเจ้าอโศกมหาราชเห็นก็ตกกระจายเข้ามากราบขอขมาลาโทษหมู่สงฆ์ก็เชื่อแล้วว่าพระอุปคุตมีอิทธิฤทธิ์จริง พอถึงเวลางานวันงาน ไอ้พระสุรสวดีมารเนี่ย มาแล้วครับ มาแล้ว บรรดาเป็นลมพายุมานะครับ พระอุปคุตก็ เอาลมหอบลมไป บันดาลเป็นฝนกรดตกมาท่านก็เอาเป็นลมพายุหอบฝนกรดไปตกในโพ้นทะเล นะครับ ไอ้พญามารก็ แปลงกายมาเป็นกระทิงตัวใหญ่เลยจะมาขวิดเจดีย์ให้ล้มไปหมดพระอุปคุตก็แปลงกายเป็นพญาเสือโคร่งตบพระอุปคุตก็แปลงตัวเป็นนาคเจ็ดเศียรมา จะกัดพญาเสือโคร่งพระอุปคุตก็แปลงตัวเป็นพญาครุฑนะครับ จนพระอุปคุตเห็นว่าเอ๊ะไอ้พญามารนี่มันเกเรนี่ ไม่ไหว นะครับพระอุปคุตเนี่ยเป็นพระอรหันต์นะครับคือเป็นมนุษย์แต่บวชแล้วแต่มีอิทธิฤทธิ์นะครับมีอิทธิฤทธิ์ นะครับ และคุณเป็นเทวดามารังแก พระอุปคุตก็เลยเสกสายรัดประคตเนี่ยไปคล้องหมาเน่ามัดคอพญามารไปและอธิษฐานจิตว่า ไม่ว่าจะเป็นเทพเทวาหรือพรหมชั้นไหนก็ตามขอจะได้แกะหมาเน่าตัวนี้ออกจากคอพญามารได้นะครับ ตอนนี้หมาเน่ามันเหม็นเนี่ย สายรัดประคตคือสายรัดเอวอะคล้ายๆเข็มขัดที่เป็นเชือกของพระเนี่ยรัดคอพญามารอยู่พญามารก็ขึ้นไปหา เทพ สวรรค์ทุกชั้นเลยนะครับ ให้ช่วยแกะหน่อย เทพทุกชั้นเลยบอกว่าไม่มีใครแกะได้พระอุปคุตนี่มีอิทธิฤทธิ์มาก บุญบารมีที่ท่าน เพียรภาวนามาเนี่ยสูงส่งมากไม่มีใครจะแก้ได้ ขอให้พญามารเนี่ยกลับไปกราบพระอุปคุตเถอะ ไอ้พญามารก็จนแต้มเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก็จะไปกราบพระอุปคุตพระอุปคุตเห็นว่าเกเรมากเลยพญามารเนี่ย ก็เลยบอกว่าโน่นไปที่ภูเขาโน่น แล้วก็เนรมิตสายรัดประคตเนี่ยให้ใหญ่ยาว รัดคอพญามารกับภูเขาเข้าไว้ แล้วบอกว่าท่านเนี่ย ทิฏฐิมานะสูงต้องการทำลาย พระพุทธศาสนาอย่างเดียวเลย ท่านจะต้องอยู่ตรงเนี้ย จนกว่าพิธีเฉลิมฉลองจะเสร็จคือต้องถูกรัดคออยู่กับภูเขาเนี่ย7 ปี 7 เดือน 7 วัน7 ปี 7 เดือน 7 วันนะครับ พระอุปคุตก็ได้รับ รัดไอ้พญามารเข้าไว้ไอ้พญามารนี่ได้รับความทรมานมาก ก็พร่ำเพ้อลำพันว่า ในสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสำเร็จอรหันต์มันกว้างจากกว้างหอกกว้างแหลนมาใส่พระพุทธเจ้า ท่านเป็นถึงพระพุทธเจ้าท่านยังไม่ลงโทษอย่างนี้เลย ไม่เอามารัดคอเอาหมาเน่ามาผูกคอแบบนี้เลยทำไมสาวกของพระพุทธเจ้าถึงโหดร้ายอย่างนี้ นะ พระอุปคุตก็ไปปรากฏกายให้เห็นให้พญามารเห็นว่าเรามันเป็นคู่ปรับกัน <laughs> ท่านเป็นพญามารเราเป็นผู้ปราบมาร ท่านจะต้องถูกลงโทษให้หลาบจำถึงจะได้สำนึก นะถึงจะได้สำนึก พอพ้นพิธีเฉลิมฉลองมหาเจดีย์ 84,000 เจดีย์แล้วเนี่ย เราจะปลดปล่อยให้ จะหดสายรัดประคตให้ ท่านก็จะได้กลับไปให้พยาบาลได้สำนึกนะครับว่า ที่เราไปอิจฉาพระพุทธเจ้าจะทำลายพระพุทธศาสนา ขอให้เรามีโอกาสได้ทำความดีบ้างเถอะ วันหนึ่งถ้าเราได้ทำความดีเนี่ย เราจะเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อให้ ชาวบ้านเนี่ยศรัทธาเมตตา นี่คือประวัติคร่าวๆของพระอุปคุตนะครับ